เช้าวันนี้นะเช้าวันนี้วันที่ห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะ น้องๆก็เล็มหญ้า อยู่ข้างสวน นะอยู่ข้างสวนผักนะ อยู่ ใกล้ๆกับอาสมนะอาสม ตรงโน้นก็เป็นทุ่งนานะ ทุ่งนา พี่ชมพู่นะ เล็มกินหญ้า หญ้าที่ เกิดใหม่นะเขียวๆนะ น้องตัวเล็กก็อยู่ ข้างรั้วนะ ตรงโน้นก็เป็นทองขาว นะ ทองขาว อยู่ตัวเล็กๆ เล็กๆเล็กๆเล็มกินหญ้า ตัวเล็กๆเล็มกินหญ้าโอ้โห หญ้าเขียวๆกำลังเกิดขึ้นใหม่นะ ครับ ครับจะเห็นแล้วเขามาดมคุณนะเอ้าเอ้าเอ้าอ่ากินหญ้าต่ออ่ากินหญ้าสวัสดีเนี่ยเอ้า จะเห็นแล้วเขามาดมมือ กินหญ้าซะ เล็มเล็มหญ้าเขียวๆที่เกิดขึ้นใหม่ ก็หญ้าแห้งหญ้าแห้งที่กินได้ กำลังจะขึ้นไปข้างบน กำลังจะขึ้นไปข้างบนไปส่งน้ำก่อน